Chapter สอง The House
อ๋อ The House เอาแสดงว่ามันก็เล่นแค่แป๊บเดียวนี่หว่าใช่ไหมล่ะ
อืม
สิ่งเหี้ยแล้ว
มันมันมีห้า chapter
อืม
แน่ใจเหรอจะแป๊บเดียว
มึงได้ยินเสียง
แป๊บเดียว ลงไปเลยมีประตูประตูเปิดไม่ได้ประตูประตูเปิดไม่ได้
บุกกลัวเขาจะหากุญแจได้นะบุกเนาะ
ต้องเปิดสวิตช์เลย
อะไรอ่ะ
นี่อะไรคืออะไร
มึงมึงเห็นอะไรนั้นไหม มึงเห็นตรงนั้นไหม
อันนี้
เออ
เข้าเลย
มันเปิดให้ครบเท่าไหร่
ไม่ไป
ไม่มันมึงเห็นสวิตช์นี่ไหมมันต้องเปิดให้ครบห้าหรือหกอันเนี่ยแหละ
กูเปิดแล้วอันนั้นกู
ฮะ
สวิตช์
เปิดแล้วอันนั้นกูเปิดแล้ว
สวิตช์เนี่ยสวิตช์เนี่ยมันจะมีอยู่ตามห้องมันมีอยู่ตาม
ไหนวะ อ๋อ
ใช่
อ๋อ
ห้อง
ไม่เรียกกัน
อ่ะเปิดแล้วไงแล้วไงต่อ
ปิดไอ้ <laughs> ปิดเนี่ยเปิด นะ
อ๋อนี่คือเปิด
เอ้ยเงียบๆไว้เงียบๆไว้เดิน
ดึงลงดึง
ดึกลงคือเปิดโอเคตรง
เงียบๆไว้เดินเงียบ
เฮ้ยมันมีมันมีกล้องด้วยอะมันมีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอ
นี้ไม่ใช่บ้านกู
ๆมันสามารถไปดูในห้องจอได้
มันเอาตี
อ๋อเฮ้ย
มึง
เห็ดมากินไม่ได้เหรอ
เขาทำดีว่ะ
เชฟเชฟ เชฟ
ไหนวะ อ๋อ
มึงเห็นรังนี่ไหม มึงเห็นรังนี่ไหมเปิดแม่งเลย
ไหนวะอันไหน
เนี่ยรังไม่ได้ของเยอะ
ที่ทำกับดักนี่ทำอย่างดีไอ้สัส
ราง รางอ๋อโอ้
ที่จะมาจับกูแทนนี่แบบให้กูวิ่งหนีทำไมวะ
มี ธนูมีทุกอย่างเลยเฮ้ยมีมีอะไรอะเลดไว
เฮ้ย
เก็บของไว้แลกไว้แลก
อืม มีเนื้อเน่าด้วยเก็บไว้แลกของ โอเค
เจเจเจเรามานั่งตรงนี้กันเรามานั่งตรงนี้กัน
ไปต่อ เนี่ยอะไรนี่
เฮ้ย ลองลองกดนั่งไปกดนั่งไป
เฮ้ย อ๋อเครื่องทรมาน
แล้วทำไมกูเจ็บวะ
เอามา มีคนกดเจ็บ
เออนี่กูกูเจ็บ ไอ้เจมึงออกมาดิ ออกมา
ออกไง
กด control เอออะไรสักอย่าง
แล้วมึงให้กูเจ็บทำไมอ่ะกูไม่มีอะไรให้กินเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เนื้อ
นี่อะดัน
เงียบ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 
ซอมบี้
เงียบเงียบ
dungeon dungeon dungeon
มีมีมังกรอยู่ตรงบน
ไม่มีถัง
ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะกูอะ
เสียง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 
นี่คืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยมัน
คือมันพยายามทำเหมือนเครื่องปั่น
มันมี มันมีไอตัวใหญ่ๆอ่ะมันมีตัวใหญ่ๆมึงเห็นไหมอยู่ในกรงอ่ะ
แต่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลย
โอ้ยฟ้าผ่า
เปิดแล้วนะ
เฮ้ยไม่เปิดเลย
เอา
มันคือใครอ่ะ
นี่อะไรเนี่ย อ๋อแลก
อ๋อนี่แลกของแลกของ
แลกของเหรอ กูมี emerald อยู่สองอ่ะ ไม่ได้วะ
อะไรอ่ะกูกดอะไรไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ไอ้พวกมาดูนี่หน่อยดิ
ไหน
กูฉาย emerald มาจากไหนนี่
ตรงนี้
เจมส์ไหนวะ เออ
นี่คืออะไร
อ๋อนี่กล้องวงจรปิดอ่ะ
โอ้ย
ดูไงอะ
ปิดเสียง
อันนี้กูดูเป็น
อ๋อ
กดตรงไหนไม่รู้
นี่คืออะไรเอ่ย
มึงมึงมานั่งตรงนี้อ่ะเออมึงมายืนตรงนี้
อ๋อ
มายืนตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กด คือมึงยืนอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
โอเคได้ละดูดูได้ละ
เฮ้ย
อ๋อมาดูกล้องได้ถูกต้องไหม
โอ้
ไปเร็วแยกกันไปหาสวิตช์ไฟแล้ว
ปึ๊บ
ไม่ยังยังได้ของก่อนอ่ะ ได้ของ ไอ้เหี้ยไม่มีหนังสัตว์
ทำไมกูไม่เห็นทำไมกูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
กูเห็นกูเห็นต้องเยียนเหยียบ
กูไม่เห็นกูไม่เห็น
เหยียบแผ่น
ถ้ากูเหยียบเลย
แล้วนี่คือใครอ่ะ
เห็นไหม
ไอเชฟนี่เพื่อนมึงเหรอ
ทำไมกูไม่เห็นทำไมกูไม่อะไรทั้งนั้นเลยอ่ะกูกดสวิตช์แล้วอ่ะ
ช่างของแม่งมัน
ลองเหยียบเหยียบแล้วก็กดใหม่
อ่ะ เดี๋ยวนะ ปล่อยก่อนเหยียบ
เออ
มึงจะไปเดินออกมาทำไมอ่ะ
ปึ๊บ ไม่มีอะไรเลย
ฮะ
ไม่มีอะไรเลยเว้ย ไม่โผล่ไม่หือไม่อืออะไรเลย แล้วนี่มึงมาทำไมนี่
เนี่ยกูยังขึ้นเลยเห็นหมูเห็นเลยนี่
กูไม่เห็นอ่ะ
อ๋อ
จบแล้ว
แล้วมึงอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย อืมสวัสดีมิกกี้
ยังไม่ขึ้นไปเลยปะ
ไปไหนต่อไปด้านล่างต่อ
ไปนั่งร้านทางเดียว
โอ้โอ้
เฮ้ยกูได้แผ่นซีดีมากู
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ออกเปิดเปิดอันที่สองอ่ะ
Living room
กูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
wow open อืม มีแฮมเบอร์เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเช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 ี่ย
เช็ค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 
อะไรอะไรอะไรมันคือตัวอะไร
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงโอ้ย โอ้ วิ่งมาอย่างงี้เลยเหรอ
มึงเจอบอสแล้วใช่ไหม
บ้าเปล่ามันมันเดินถือมีดไล่ฆ่ากูเลยเว้ย
แล้วมึงอยู่ไหนอ่ะ
กูมาแล้วเนี่ยกูเกิดกำเนิดใหม่ <laughs> กำเนิดใหม่ เขาบอกว่า
มึงขึ้นไปบนบันไดเหรอเชฟ
แม่แม่ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
ทำไมกูไม่เห็นอ่ะ
เจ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 
อ๋อนี่นี่มีรูอยู่มีรู
เฮ้ยถ้าพวกมึง
แล้วมึงไปเอาโล่มาจากไหนอะ
ไปด้านล่างแล้วเหรอ เฮ้ย
หาหาตามแถวเนี้ย จะเจอเอง
อุ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ยทำไมมัน
เอาไหมอ่ะ
มึงเอามาจากไหนวะ
เชี่ยเร็วชิบหายเลยอะ
อ่าเดี๋ยวกูเอาให้ ตอนนี้ตอนนี้
แล้วเรากัน damage ได้ไหม
กันได้อยู่
กันได้มีโล่ถ้ามีโล่ตรงนี้
แต่ไอ้เฮียนั้นกันไม่ได้
ไหนอ่ะมึงมึงดอกไว้ตรงไหนนะอ๋อนี่ไง
ตรงนี้เอง
โอเคเยี่ยม
พวกมึงรอกูด้วยสิวะ
ใจขึ้นเยอะ
เจมึงมาเป็นกูปะ เจ
ตายกูตายกูตาย เจเจหลังมึงเจหลังมึงเจหลังมึง
เจเจหลังหลังไอ้เฮียหลัง
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อู้ มึงอะไรมึงอะฮะ
อะไร
โอ้อะไรเนี่ยมึงเนี่ยโอ้ยกูจะผ่านไหมเนี่ยวันนี้
อะไร
โอ้ยเหี้ยเหยื่อลงชิบหายเลย
เฮ้ย
อะไร
เชี่ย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 
อะไรเนี่ย
วายตามมันไม่ได้สิมึงอะ
โอ้ย ตีมันตายได้เปล่าเชฟ
กูกำลังกูกำลัง
ไม่ได้
เอากูแล้วแล้วแล้วกูทำไงอะอ่านหนังสือ
ดุจังไงไอ้เหี้ย
มึงต้องหาที่เปิดวาล์วอ่ะ
นี่กูเจอดาบเหล็กกูเจอดาบเหล็ก
เชฟมึงรอดไว้ มึงรอดไว้นะเชฟมึงรอดไว้นะ
ฮะ
มึงรอดไว้นะ
พวกมึงมาเปิดตอนนี้ยังวะ
กูรออยู่เนี่ย
เปิดเลย
อืม
เปิดไอ้ตรงอันนี้ แยแมงมุมเนี่ย
ไอเจไอเชี่ยนี่
เฮ้ยมืดจังอ่ะ ขึ้นไปไง
เฮ้ย โอ้นี่อะไรทำไมมันฟึดฟัดฟึดฟัดหลังกูนี่
ไม่สามารถ ไปเกียร์ครับ
ไอเชฟ
เฮ้ยอะไร
ไอเชฟ มันพัดหลง
เอา เชี่ยตกใจ
ไอเชฟยังอยู่กับมันอยู่เหรอวะ
ข้า เออกูจะกูไม่ไม่กูไปไม่ได้อะกูไปคือกูตายเลย
มึง ไอ้มึงมาห้องแรกที่ที่มีโต๊ะทรมานอ่ะ
มึงต้องวิ่งเชฟมึงต้องวิ่ง
แมน
วิ่งแล้วไงต่อวะ
พวก ไอ้สวนสัตว์นี่มึงเจอตรงไหนวะ
เชี่ยดิ
บุก บุก
วิ่ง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 
ไป
เฮ้ยเฮ้ย มันลงแล้วลงแล้ว
เดี๋ยว
อืม
บุก
แอบ
บุก
ตู้
ยังยัง
ไอ้สวนสัตว์นี่มึงเจอตรงไหนวะ
เฮ้ย
ทวีตไฟอ่ะ
ฝัง ต้องวิ่งไปเปิด
มึง มันไม่ใช่เฮลเลอร์กูวิ่งไล่จับไอ้สัส
โอ้ ไม่เลยจับ ไม่จริง
ไอ้
ให้มันเปิดอะไรวะ
วันนี้มียาเพิ่มเลือดมียาเพิ่มเลือด
อืม เฮ้ยกูมีอันนั้นน่ะไอ
โอ้ย เฮ้ยทำไม มันหน้าจอกูมันขึ้นสีแดงๆวะ
instant heal เฮ้ยสีแดง อย่าบอก
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
นะว่า
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
แอลมันไปทำอะไรวะ
<laughs>
กินกินเนื้อแล้วกู
นี่คืออะไรเฮ้ยมีเค้กด้วยมีเค้กด้วยพวกมึงไอ้เจมีเค้กด้วย
ไก่
มึงเห็นเพื่อนมึงอยู่ข้างล่างไหม
เฮ้ยอุ้ยมีสมองไฟเอออืมมียา
มึงวิ่งขึ้นมานี่มึงเจออะไรวะ
เอ้ย เดี๋ยวก่อนกูเก็บกูเก็บธนู
มีซุปบีทรูท
กูงงเส้นทาง ต้องไปตรงไหนอ่ะ
มันไปยังไงเอ้ยมีมีข้างบนด้วยอ่ะ นี่คืออะไรกัน
ต้องหาสวิตช์
กูไปทุกที่เลย
มันไปไม่ได้ <laughs> เอาแล้วไอ้ฆาตกรนั้นมันไม่ไล่เราแล้วเหรอ
ไม่น่าอะไร
เฮ้ย นี่ไงมันมันมันต้องมึงต้องหากุญแจเพื่อมาเปิดไอ้เนี่ย หมาเนี่ย มีกรงหมาเนี่ย
เป็นเป็นทองไม่เป็นทองกูเจอเป็นทอง
หมาบ้านมึงอะ
เฮ้ยมีวัวด้วยมีวัว
หมาบ้านมึงแล้วกูเชื่อ
เฮ้ยลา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 
เอากูยางไง
มึงท่องได้แต่โน้ตโน้ตเดียวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูเปิดเปิดของเชื่อกูเปิดของลาไม่ได้เหรอ เอา เอาทำไมทำไมทำไมกูขี่ลากูกลายเป็นเพื่อนกับลาไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูเจอกุญแจเจอกุญแจ
เฮ้ยสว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 ย
เฮ้ยมีหน้าไม้
อืม
มีหน้าไม้
ขวาเลย
อืม กงกงหมาเนี่ยหมาไอ้เจมึงเห็นหมาไหมเนี่ย
มึงเห็นหมูไหม
มึงเห็นหมาไหม
แล้วมึงไปขี่ลางไหนมึงเนี่ยมึงเป็นมึงเป็นดองกี้เหรอไอ้เหี้ย
นี่นี่ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงว่าไงนะ
มึงต้องเอาที่มึงต้องเอาอานมาเว้ย
อ๋อต้องเอาอาน
โอ้
เฮ้ยกู
มึงไปหาที่เปิดประตูก่อน
ลงไง
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยขอโทษ
แล้วลงไง
อยู่ทางลงอยู่เนี่ย
เฮ้ยมันไล่มึงเหรอ
ปุ๊กปุ๊ก
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูนะ
มุกมึงมึงมานี่ดิมึงมาแต่กูดิ
เชี่ย โอ้ยตายตายกูตายเฮ้ย พวกมึงนี่แบบ อ่า
โอ้
โอ้โห
จะขึ้นไปทำไม
โอ้ย
มึงไปไหน
เนี่ย
เอาละไอ้ไอ้ตอนนี้ไอ้ตอนนี้มัน detect ใครอยู่เนี่ย
ดีแค่กูเนี่ย
ทีเล็กไม่ออก
detect <laughs> ไอออฟอยู่เหรอ
โอ้ย
ปุ๊กปุ๊กมึงมึงจำตีเขาไปหาไอ้นั่นได้ก่อนไอ้ตี
เฮ้ยมันทำไมเป็นบันไดขึ้นเนี่ย เอ้านี่มันทางรวมนี่หว่า เฮ้ยมันมันมียามีธนูมีอะไรไม่รู้แต่ไปหมดเลยเนี่ย
ไปตี
instant heal instant heal ทั้งนั้นเลยเนี่ย
เก็บไปเลยกูกูไม่ต้องใช้อ่ะกูตายเกิดตายเกิดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
กูใช้ instant heal กิน แล้วไงต่อ
ตอนนี้แกจาก horror เป็นเฮอร์ร่วนเลยเว้ย
มันมีห้องแลบมีห้องแลบใช่จำได้
ไหนอะ
ห้องแลบข้างล่างสุดชั้นล่างสุด
อือหือ
ต้องไปชั้นล่างใช่ไหม
อือฮึ
ชั้นล่างยังไม่ได้ไปเลย
ล่างสุดเลย
ตะกี้ตะกี้กูไปแล้วแบบ ตาย
เฮ้ยเหี้ย
เชฟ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 มานี่เชฟมานี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตะเกียบ
เสียงอะไรวะ
เชฟเชฟมานี่มานี่
ไหน
ปุ๊กปุ๊กปุ๊กมานี่มานี่ปุ๊กมานี่มานี่มานี่
อ๋อ
ไปไหนแล้ววะ
ไอเจไอเชียดิ
ห้องแลบห้องแลบ
เอ้ยสวิตช์ไฟ
นี่นี่ทางนี้ทางนี้มีกูจำได้อยู่มีสวิตช์
เฮ้ยมี มีมีเบียร์ด้วยเหรอ ไม่กินเบียร์ครับ
กูมีแต่กล่องทางชีวิต แล้วกูมีกล่องเลยไม่ใช่กูมีกล่องติดตัว
กล่องไหนมึง
คือชีส
เฮ้ย เฮ้ยมีมีชิลด้วยมีชิล
เอาไว้
มีเนื้อเน่า
อุ้ย
เฮ้ย
ใครมันยิงวะ อันนี้ชื่อห้องว่า
เชฟ กูออกไปได้เลยไปออกไปเถอะ
ครันยอร์ด เฮ้ยออกไปกำลังออกไปกำลังออกไป
ปุ๊กวันนั้นมึงไปโพสตรงไหนก่อน
หลังหลังคนนี้ฟังไว้
โอ้
มันก็ต้องมีคนรอคนนึงรอ
เฮ้ยข้างหน้านั้นอะไรอ่ะ โอ้กระดูก
บุกมันมีอยู่ในนั้นนะ
เออ
นี่อะไร
ไม่เห็นจะได้กูอะ
อุ้ย
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย
พ่อตัวเหี้ย
เชี่ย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 
จะมีคนไปกดจะมีคนไปกด กดสวิตช์กดสวิตช์ที่ไหนวะ
กดไหนกดไหนมึงอ่ะ
อุ้ยข้างในมี
โอ้โห
มัน detect กูอยู่เนี่ย
โอ้หนูโง่เหี้ยโอ้ยพ่อขอโทษ
อุ้ยสวยสวย
เปิดแล้วเปิดแล้วกูไปแล้วไปแล้ว
ไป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 นี่นี่นี่
ไปไหนอ่ะ
กดแล้วกดแล้ว
ไม่เอา
นี่เดียว กลับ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 
ไปไปตามไปบุกไปตามไปบุกไป
นี่เหลืออีกที่หนึ่งอ่ะ
อืมวิ่งวิ่งไม่มีจำกัดวิ่งไม่มีจำกัด
แค่กูด่าว่าหน้ามันโง่นี่หันมาหากูเลยเหรอ
วิ่งไม่มีจำกัดที่อะไรกูกูต้องมากินอาหารเนี่ย
โอ้
มี
สำหรับกูคือวิ่งไม่มีจำกัด
เนื้อ เนื้อ
Instant Heal
อืมสมองไม่มีจำกัด
Red Wine อืมแดก Red Wine Red Bull
เนื้อเนื้อเนื้อ
มีเนื้อตรงนี้ด้วย
เชฟ
เนื้อไม่สุกด้วยนะไอ้สัส
ไม่สุกก็ต้องกินอ่ะ
สม สมกับเป็นมึงจริงๆเลยเชฟ
กดนี่ได้เลยเหรอวะ
เหลืออีกที่หนึ่งอ่ะ
เอ
พูด้เสียงดังอย่างนี้
ย
ตอนนี้กูกดแล้วนะ
บอมที่อะมันกูไป ห้างกูไปห้าง
Engine Room
ทำไมเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมันเข้าได้นะใน Engine Room อ่ะ
ไม่ใช่เสียงเพื่อนแต่เป็นเสียงเกม
เอออยู่ไหนวะ
แฮมตีหนึ่งเหรอ แยกกันหาปะ เพราะแฮมตีหนึ่งก็อยู่บนนั่นไง
ที่นึง
จะอยู่บนนั่นน่ะ
เขาเขาแนะนำว่าให้ไปด้วยกันเว้ย พวกมึงอยู่ไหนกันนี่ บ้า
ชั้นสอง
ชั้นสองโอเค
ชั้นสาม
ชั้นบนสุดไงชั้นบนสุดไง
ที่หนึ่ง เสียง
เชฟ
หึ
มันอยู่ไหนวะ
กูอยู่หลังมึง เฮ้ยเหี้ย
มันมาจากไหนวะ
โอ้แล้วกูเข้าตู้ไม่ทันน่ะ มึงมีตู้ไว้ทำไมวะ
ครบแล้วครบแล้ว
ถามจริงเถอะ
ครบแล้วเหรอ่ะแล้วกูต้องไปไหนอ่ะ
เว้ยไปขี่หมูไว้ขี่หมูขี่หมู
โอ้ไปไปตายไหน
ขี่หมูขี่หมู
ของ
หมูไหน
ไป
หมูชั้น
ไม่หมด
ชั้นชั้นไหนวะชั้นชั้นสองถูกต้องไหม
ฉันไหนไม่รู้กูเกิดกูเกิดกับมึงไงเชฟไอ้เหี้ย
เอ้าไม่ใช่ <laughs> ชั้นล่างเหรอวะ
ไม่ได้น้อง
ชั้นล่างสุด
หมามัน
ชั้นล่างสุด
ว้าย
นี่
ทีม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันหามันหากูไม่เจอมันหากูไม่เจอมันโง่แล้ว
โง่แล้วมันโง่แล้วมันโง่แล้ว
เอ้าไอ้เชี่ยนี่
ไปแล้ว บ๊ายบาย เสียงอะไรวะ
ชั้นกลาง
ดูกู
เอ้ามึงปากูไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวกูจะเกิดใหม่ดีไหมเนี่ย
นี่ดู ทำไมต้องขี่หมูดู
มันเท่
โอ้ยเหี้ยตกใจเว้ย ไอ้ไอ้พวกขอโทษ
ตกใจ
เฮ้ยโอเพน
อะไรเสียงเหี้ย
ว้าย
ไปไปที่กดไอ้กล่องแดงๆเนี่ย
กูอย่างเกลียดเลยไม่วิ่งแต่ตามเลย
กดกล่องแดง
โอ้ขอโทษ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 
ไปไอ้กล่องแดงๆตามไป
เออ โอ้ยพ่อไง
ๆมันอยู่
กูตายเอาตายเอาเพราะไอ้เหี้ยนี่หลายรอบละ
อ้าว
ล่างสุดชั้นล่างสุดมีมีมีมันอยู่หน้ากู
ตัวเด็กมัน
หมาหมากูทำอะไรเนี่ยหมา น้องหมา
อืม ยังไงครับยังไง
มันอยู่ไหนวะ
โอ้ยมีห้อง
บีโฮ
คือ โอ้ยเสียงดังชิบหายไปป่วงเลย
มันหายไปไหนวะ
โอ้ย มีรู
เอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เจ๊หาย
ไอเจ
กูอยู่ไหนไม่รู้
ไอเจจะให้กูทีจะให้กูทีพีไหม
เจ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 มานี่มานี่มานี่ขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายหลังหลังหลัง
โอ้
<laughs> ทุกอย่างเลย
เออหลังมึงไงเหี้ย
<laughs> อะไรมึง เอาเอาทำไมกูตายเอาไอ้ ไอ้ชิ้นนี่มาจากไหนดิ
โอ้
ไม่งโอ้ยเหี้ย
โอ้โอ้
เอ้ย
ทำไมกูวาร์ปวาร์ป
คุย
วาร์ป
เหี้ยรอดไหมเนี่ยสัส
ไม่ต้องรอดครับ
เอ้ยมันเกิดอยู่หน้าเนี่ย
กูต้องไปชั้นล่างสุด ล่างของล่างของล่างอีกทีหนึ่ง เฮ้ยนี่อันนี้อะไรอะ Laboratory
เชฟบัวรี่ด้วยวะ
ทำไมกูวาร์ปอ่ะ
เชฟ
โอ้
มึงมึง
สวัสดี
มึงมาผิดทาง
กูหลุดอ่ะ
โอ้
เชฟ
ไหน อืม อ้าวไอ้บุ้งหลุด
ไอ้เหี้ยกูว่าละ
แล้วไงต่อ
มาชั้นล่างสุดเลยมาชั้นล่างสุดเลย
นั่นแหละล่าล่างสุดอยู่ไหนแล้วกันนะ
เดี๋ยวให้บุ๊กจอยเข้ามาใหม่ให้บุ๊กจอยเข้ามาใหม่
ตอนนี้มันเฝ้ามันเฝ้ากูคนหนึ่ง มันเฝ้ากูอะ
แล้วไอ้เชฟมึงดึงไอ้บุ๊กมาดิ
ดึงโอเค ปึ๊บ ยังไม่ได้ ไม่ขึ้น
เชี่ย
ที พี ที พี ไม่ได้ว่ะ
เหรอ
เลี้ยวซ้ายไม่ได้เลย
ที พี บ่ได้ แล้วทางลงมันอยู่ไหนนี่
เดี๋ยว
แล้วไอ้บุ๊กมึงจะเข้ามาไงมึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย
กูกูอยู่ที่เดิม
เฮ้ย
มืดอ๋อทุกคนรวมตัว
มืด
อ๋อกูกูลงมาแล้วกูลงมาแล้ว
โอ้
เออกูมาดูรูปรูปเดิม
เพื่ออะไร
เอ้าหลุดอีกแล้ว
อ้าวไอ้บุ๊กหลุดเลยมั้
โคฮามาชิกูสีฟ้ามันเป็นควยเลย
เฮ้ยนี่อะไรอะสาลาย
งั้นมึงหาทางเชื่อมต่อมาก็ได้
instant heal ไม่จำเป็นแล้วเว้ยตอนนี้
อ่า อ่ามึงเอาแผนที่ไปโคลาน
แผนแผนที่มา
โอ้